ไม่เป็นอันนอนครับบุญโต เดินไปเดินมามาเฝ้าเจ้า บุญมาครับตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญมาเจ้านกหลง เสียงดีเหลือเกินครับนี่ครับ ให้อยู่ในห้องก่อนแง้ม แง้มรูให้อากาศเข้าหน่อยนึง เดี๋ยวยังไม่ได้ไปซื้อกรงให้ครับ กวนด้วยครับดูท่าทางแล้วกวนเลยเจ้าบุญมานี่ กวนบุญโต บุญโตไม่ได้หลับได้นอนครับกระวนกระวายเจ้าบุญมาก็ร้อง ร้องกวน ประสาทเรียกร้องนะครับหมายแล้วครับหมายแล้ว หมายแล้วบุญโตหมายแล้วจะไปดูเจ้าบุญมาแล้วครับเสียงเงียบไปแล้วเจ้าบุญมา บุญโตจ้องเลยครับ มึงอย่าออกมาเด้อมึงนี่มึงอย่าออกมาเด้อ ออกมากูนำมึงแน่มึงนี่ มาดมนะครับมาดม ดมดูเจ้าบุญมาครับ เข้าไปหาดักในห้องน้ำอีกครับ
หาทางเข้า
ไม่ได้หลับได้นอนครับบุญโตวันนี้เจอเจ้าบุญมากวนประสาทเดี๋ยวเจ้าบุญมาก็ส่งเสียงร้องอีกครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เตรียมจะส่งเสียงร้องนะเจ้าบุญมา ครับยืน อยู่บน นี่ครับ กินดีมากเลยครับกล้วยที่เอาไว้ให้ก็กินดีมาก นี่ครับ หลอกล่อตอนนี้เงียบเสียงไปแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะร้อง ก่อกวน บุญโต บุญโตก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนครับวันนี้ บุญมา บุญมา บุญมาทำอะไรลูก หนูย่านพี่โต้หนูย่านพี่โต้ พี่โต้สิมานำหนูหนูย่านพี่โต้อยู่ พี่โต้สิมานำหนู โอ้พี่โตสินำหนูกินหนูเหรอ อืมกินไม่ได้หรอกอยู่ข้างในลูกอย่าไปร้องเสียงดังนะเขาก็มาก่อกวนอีก อ้าวบุญโต มานี่บุญมามันบอกว่าบุญโตจะจัดการมันน่ะเนี่ย วุ่นวายทั้งวันเลยวันนี้ ทั้งนกทั้งหมา หมาก็ไม่ได้เป็นอันหลับอันนอน นะกระวนกระวายเดี๋ยวสักพัก บุญมาร้องอีกก็ไปอีกแล้วครับ ครับ หงุดหงิดครับบุญโตหงุดหงิด บุญมาก็
ดำไปดำวิ่งไปแล้ว
จ้องจะเข้าครับเปิดไม่ได้ครับ บุญโตก็จ้องจะงาบ บุญมาก็หลอกล่อ บุญโตไม่ได้หลับได้นอนแล้ววันนี้ หงุดหงิดใจ เสียงนกร้องทั้ง เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องครับ มันคือร้องดีใจพอ ร้องจนหนวกหูนอนบ่ได้เลย อย่าลุดมาได้ออย่าลุดมาได้คอยสินำมันได้พอ อืมเราจะไปกินน้องได้ไงลูกมันก็ร้องตามภาษามันนก ให้มันร้องหน่อย ครับเสียงนะครับเสียงร้องแล้วครับ เสียงร้องนะครับเจ้าบุญมา ส่งเสียงส่งเสียงครับ เวลาเดินมาฟังไม่ร้องครับ เวลาเดินเข้าไปข้างในร้อง ส่งเสียงครับ ไม่ส่งเสียงพอเห็นคนมาไม่ส่งเสียง บุญมา ไม่เหนื่อยเหรอ หืม คอยง่วงคอยง่วง คอยสิรับแล้ว คอยอยากห้องอะ ห้องระบายเสียงห้องดังบ่ได้พี่บุญโตจะมานำคอย เออมึงก็อย่าร้องดังเลยบุญมา อ่ะนอนซะตา ตาปุ๊บปิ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 ๊บจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่อ่ะนอนก่อนแค่นี้แหละ